สวัสดีครับ ผมพงษ์ธรจากบริษัท VRP Engineering and Trading นะครับผม เราเป็นบริษัทติดตั้งระบบ NGV มาตรฐานดีเยี่ยมแห่งแรกของประเทศไทยครับ วันนี้เรามาเปิดตัวรถที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันสิบสาม นะครับผมโดยที่รถตัวแรกของเราจะเป็นรถตัวนี้ รถ Toyota Vigo พร้อมติดตั้งระบบ NGV สาม ถัง สูงสุด เจ็ดสิบ ลิตร สาม ถังครับผม โดยที่เราได้มีการจดเป็นอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถเนี่ยติดตั้ง สาม ถังวิ่งได้สูงสุดทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบแก๊สที่เราติดไปเป็นระบบของอิตาลีจากโรมาโน่ครับผม ที่มีการพัฒนาร่วมกันมากว่า สามสิบ ปี โดยที่เราได้ร่วมงานกับโรมาโน่มาแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด ปีแล้ว ระบบ NGV ของโรมาโน่เนี่ยข้อดีของมันคือจะเป็นหัวฉีดแบบแยกกึ่งอิสระ แต่ละหัวฉีด แต่ละหัวเนี่ยเจาะตรงเข้าท่อร่วมไอดีแต่ละท่อเลยทำให้แรงม้าแรงบิดตอบสนองต่อผู้ขับขี่ได้ดีที่สุด มากันถึงตรงส่วนของด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นบริเวณหัวฉีด โดยที่จะมีทั้งหมดทั้ง สี่ หัว แต่ละหัวเจาะตรงเข้าท่อร่วมไอดีแต่ละท่อเลย เพื่อตอบสนองต่อการขับขี่ที่ดีที่สุดครับ ไปถึงตัวหม้อต้มจะเป็นหม้อต้มจากโรมาโน่ที่จะคอยลดแรงดันแก๊สที่ออกจากตัวถังประมาณ สองร้อย บาร์จนถึง สี่ บาร์และเข้าบริเวณหัวฉีดครับผม ตัวกล่อง อี ซี ยู ที่อยู่ด้านในรถยนต์เป็นของโรมาโน่เช่นกัน ตัวกล่องนี้จะคอยควบคุมอัตราการฉีดแก๊ส และส่วนผสมของอากาศให้ใกล้เคียงกับน้ำมันที่สุด เพื่อตอบสนองต่อการขับขี่ที่ดีที่สุดครับผมครับ และถ้าลูกค้าท่านไหนยังรู้สึกว่าเอ๊ะรถติดตั้ง สาม ถังยังไม่เพียงพอ ทางผมก็จะมีไฮไลท์ของงาน โดยที่อยู่บริเวณฝั่งนู้น จะเป็นรถกระบะ NGV ไร้ขีดจำกัดของบริษัท VRP ครับ มาถึงตัวไฮไลท์ของงานกัน จะเป็นตัวรถยนต์ Toyota Vigo พร้อมติดตั้ง NGV ทั้งหมด สูงสุดทั้งหมด เจ็ด ถัง วิ่งได้ไกลสุด เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ โดยที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ดีที่สุด ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยติดแก๊สไปจะมีปัญหาเรื่องการเติมรถยนต์วิ่งได้น้อย ตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ให้กับลูกค้าครับผมครับ ในเรื่องของศูนย์บริการ VRP เป็นศูนย์ติดตั้งให้กับโชว์รูมโตโยต้าทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ ลูกค้าที่ซื้อรถกับ VRP ไปลูกค้าสามารถเข้า maintenance ระบบแก๊สได้ที่ศูนย์โตโยต้าเครือข่ายของ VRP หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศนะครับผม ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้ความสนใจในบูธของ VRP นะครับผม สามารถพบกับบูธของ VRP ได้ที่บูธหมายเลข ซี สอง ที่ Challenger หนึ่ง ณ งาน Bangkok International Motor Show สองพันสิบสาม นะครับผม ขอบคุณมากครับ